มื้อนี้มีลูกหลานเขามาเก็บเห็ดนำมึงเนี่ยเห็นบ่
เก็บเห็ด เก็บเป็นไหม
สวัสดีครับด้วยลูก
มามามาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกหลานเขามาเก็บ
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่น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 กล้อง
ลูกหลานมานี่สิให้เก็บเลาะๆโคกอีกแล้วพี่น้องอ้าวสวัสดีค่ะ
อ้าวยกมือยกมือ
บ๊ายบายด้วย
ไปหาเก็บหาเก็บ
อ่าอ่านี่นี่นี่
เบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่เอาเลยค่ะมาเอาน้ำปูแล้วลูกแล้วเห็นไหม
เอา นี่นี่เก็บ
แล้วน้อง
เห็ด
เก็บดูดิ
ก้องเก็บเลยลูก
มันออกหลายค่ะพี่น้องแถวนี้ออกหลายเด้อโอ้ยเก่งมากเลย
โอ้บนถอนไหม
เก่งมากเลยค่ะ ดูดูนะคะลูกเก็บให้มันได้นะคะว้าย
อยู่ตรงไหนอีกลูกอยู่ตรงไหนอีก
ว้ายว้าย
ตายตายตาย
ตกใจ ตื่นเลยตื่นเลยอุ้ยเอาไปลูกไปเก็บเลยไปดูไปไปเก็บเลย พี่น้องเห็ดอันนี้คือคือ
ต้อง
นี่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 
คือร่องน้ำพี่น้องดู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 ทุกคนเก็บเห็ดกันพี่น้องสนุกสนาน
อ่า
คือตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำแล้วก็มันความสมบูรณ์เพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็น
เห็ดตะพงทำไมเยอะจังเนี่ย มันต้องเห็นอีกไหม
นั่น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 นู่นนู่น
ซุ่มพี่น้องนะคะ ซุ่มแต่เบิ่งใบไม้จะแห้งแล้วเอาเก็บเลยครับ เก็บเลยครับ เก็บเลยไป
นี่นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมามามา
เก็บเลยครับ เก็บเลยเอามาไปเอาเลยลูกไปไปไปเอาเลยอืมเก็บเลยครับ
เอามีอีกไหม พี่ปอเก็บเลย
เก็บเลยค่ะ
อ่าเก็บดิ
เก็บเลย
ปอเก็บ
อืม
เอา
อันนี้คือทางที่ตะวันตกไปลูกไปหาอีกเยอะเลยนะเห็นเราเยอะเลยไปเดินเลยค่ะ เดินเลย ค่อยๆเก็บนะลูกนะ เอาให้มันออกให้มันหมดนะลูกนะ เอาให้มันขึ้นนะคะ ดูดูดู
เออหัก
เด็ดได้ไหมลูก มันเข้าไปได้เอามีดมานั่มน่าเห็นไหมมันแน่นมันแน่นเพราะว่าดินมาทุบเอาเอาให้ได้ลูกเอาให้
แน่น เอาดูดิ
ดึงยังไง
ได้เลย
เอาให้ได้
อ่ะอ่ะพี่
เก็บ
เอา
ปอเก็บพี่
เลยครับผม
ขาด้วย
ปอค่อยๆเก็บนะ
เก็บเลยเอาให้ได้ขานะครับ โอ้ยไอหักอีกแล้ว
อ่า
มันอ่อนเออ
หักหัก
ยังไม่ได้
เออไม่เป็นไรค่ะเอาเป็นเชื้อต่อไปไปเก็บไปหาเก็บอีกลูกพี่น้องลูกสาวหลานสาวหลานชายมาเก็บเห็ดน้ำกันป่าธรรมชาติบ้านสวนละ
มันหักก็ไม่เป็นไร ใครจะเห็นก่อนเนาะ
จะหาเขาได้ว่านี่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 ดอกนี้ใหญ่เลยค่ะ ดอกนี้ใหญ่เลยมาลูกมาเออได้เหยียบไปอย่างบอกคือบอกพากันไทยอบน้ำนะน้ำแม่ยาลาบ
มันอยู่อย่างนี้เลยเหรอครับ
ดูดูค่ะออกอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ นี่แหละคือเห็ดบ้านเฮ้าออก
โอ้ยมือมากกับนายนั่งกลับมาเข่าเต็มอยู่โอ้ยซุ่มนี่หาเห็ดสนดอก
คือร่องน้ำนะคะ นี่ ปกติมันเยอะนะ นี่เห็นว่าคันพ่อหาผู้เดียวนะพ่อบ่เอาไม้เคลียร์คันแม่
อ่ะ ดอกเล็กดอกเล็กกำลังขึ้น
ดอกเล็กเอาไว้ก่อน ดอกเล็กเอาไว้ก่อนคันพ่อหาผู้เดียวพ่อบ่ถือไม้น่ะ เท่าหลาย อีกแล้วมามามาเห็นบ่นี่ ดอกมันจะสวยเลยนี่เห็นบ่นี่นี่
นี่ดอกน้อย
อันนั้นดอกเล็ก
ดอกอ่ะเอาเฉพาะดอกที่มันใหญ่ โอเคเลยเห็นบ่พี่น้อง นี่แหละคือเก็บเห็ดไข่บันสวนบ่ได้ไกล
สวยมากเลยค่ะ สวยมาก
<laughs> สวยมากสวยมาก ดอกสวยงามอันนั้นเป็นพ่อเอาบ่ลูก
บอค่ะเอาไว้ก่อนโหลด
แม่นบ่
ไหนกะปิกับโอ้ย
ฮะเอาไปตัวก่อนแม่นบ่อืม
น่าจะงาม
หิมะหิมะ
ค่ะ
อยู่ตอนบ่ายนี่
หิมะ
ใบกระสวยมามามาเก็บเลยครับ เก็บเลยนี่เห็นบ่ลูกสาวมาเก็บพ่อเก็บพ่อเก็บค่ะ โอเคแล้วได้เลย ดอกนี้ได้เลย
ได้
เบิ่งปูหลานพากันไปเล่นมา <laughs> เบิ่งนะพุ่นแม่เออบ่ให้ลูกเขามามันยุ่งหลายทุกคนอยู่ในป่านี่ยุงเยอะมากเลย เบิ่งเบิ่งเห็นบ่เออดอกจะสวยค่ะ ทุกคนเห็นบ่เอาอยู่ไสเลยเออสวยดอกสวยงาม
สวยมาก
ดอกเห็ดดอกเห็ดบ่แม่นธรรมดา ดอกเห็ดบ้านสวนจะสวยไง
บ้านสวนมีแต่ดอกสวยๆค่ะทุกคน
เออสวยสวย
มีแต่ดอกสวยๆค่ะ
เบิ่งเบิ่ง สวย
บ้าน
อ่ะทั้งพี่เลยมาเบิ่งคู่สาเนี่ยไอ้คู่ทางเฮาพี่น้องส่วนมากนี่เพิ่นสิออกแถวนี้นี่ไหมเนี่ยแคททั้งพี่เด้อลูกอ่ะเฮ็ดเฮาออกอยู่แต่ว่าคันใบไม้เริ่มแห้งอ่าใบไม้เริ่มแห้งนี่ก็สิบ่ค่อยมีพี่น้อง มันสิออกหม่องที่เพิ่นมันซุ่มเนาะแต่ว่ายังออกบ่ออก แล้วก็เปลี่ยนกันออกไปเรื่อยๆเปลี่ยนกันออกไปเรื่อยๆนะคะเลาะไล่ถนนนี่ออกก่อนหมู่เพราะว่าน้ำมันเซาะลงแต่ตอนนี้ก็หยุดไป แต่ว่าหยุดเลยบ่บ่หยุดเลย มันสิเริ่มออกอีกพี่น้องรอพักสักคราวก็ออกใหม่อันนี้คือปลาหยังปลาใบอ่าหยังก็ล่ะเอิ้นปลา กระดอกกระเจียว เบิ่งดอกใหญ่ดอกงามมาเบิ่งดอกใหญ่ดอกงามเบิ่งแน่งามบ่
ว้าย
งามกับพวก เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
สวยมาก
ดอกสวยนี่สวยงามมากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
พี่น้องเบิ่งเลยเห็นบ่
นี่ค่ะแล้วก็
ดอกงามๆเลยเห็นบ่
แล้วก็มีลูกด้วยนะคะหนึ่ง
เอาลูกถ้าถ้ามันตองแล้วเก็บเลย
ยังยังยังไม่เอาเอาอยู่บ่
ถ้าถ้าตองแล้วเก็บเลยลูก
ให้ไปสู้มันดิ
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยดอกพ่อเอาอยู่เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเนาะ โอ้ยสวยสวยมากเลย
<laughs> แต่ว่าถาคือไพ่เอาเลยค่ะเอาเลยคันเฮาได้ซูนแล้วเก็บเลยครับเพราะว่าหยังเพราะว่าคันเฮาได้ซูนแล้วนี่เห็ดมันจะบ่ใหญ่
เข้าหน้าเลยค่ะ อืม ว่าเป็นอย่างจังว่าใหญ่
บ่ฮู้คันได้ซูนแล้วเห็ดจะบ่ใหญ่เลยนะ
อืมดอกนี้ก็สวยค่ะ
อ้าจ้ะเห็นบ่คนรอคนขยันมีผู้ว่ามีลูกมาเก็บซอยแล้วค่อยไปเบิ่งงัวเด้อว่าซั่นไป <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกสาวเห็นเห็ดสวยงาม <laughs> เบิ่งเลยค่ะทุกคนเห็นไหม
ดูสิ
นี่เลยนี่เลยจักสิมาสร้างคอนเทนต์เฮ็ดหยังเนาะเบิ่งแนวมันก็ขึ้นดอกใหญ่ดอกงามก็ดอกเห็นบ่เออปกติต้องมีมีดมานำแล้วเออเห็นไหมสวยไหมสวยไหม
ดูสิ
<laughs> เบิ่งพี่น้อง
นี่ก็ดอกใหญ่ๆเห็ดบ้านสวนไหม
ดอกใหญ่เฮ็ดบ้านสวนมีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยดอกใหญ่ๆเลยเก็บเลยเก็บเลย
ดอกใหญ่ดอกงามดอกใหญ่ดอกงาม
ดอกนี้ก็เออสองดอกนี่ยังเนาะลูกเนาะเออ
บอค่ะเข้าไปสู้มัน
เบิ่งเบิ่งพี่น้องบุ้ยเบิ่งดอกเฮ็ดเลย
นี่ค่ะ อืม
แต่ว่าสองดอกนี่เอาไว้ซะก่อนเอาไว้ซะก่อนเนาะอ่าโอเคเบิ่งทางพุ่นมื้อนี้ขาวอากลากอยู่นั่น
เอาไว้สักก่อนค่ะเอาไว้ให้มันใหญ่ค่ะ
บ่เบิ่งอันนี้นี่ดอกพี่ก่อนลูกทางพี่ก่อน <laughs> ต้องย่างยอม
อ้ายคุณแม่
นะต้องย่างยอมเด้อคันย่างบ่ยอมนี่เหยียบคักๆเลยเห็นบ่นี่
คุณแม่ คุณค่ะดอกนึงอ้าย
มีแต่เอ้ ย มาเบิ่งมาเบิ่งบ่ได้สร้างคอนเทนต์พี่น้องออกอีหลีเฮ็ดบ้านสวน
นี่ค่ะ
<laughs> เฮ็ดบ้านสวนออกคักเลยเอามาเก็บนี่มื้อนี้ให้ลูกสาวเขามาเก็บนะคะทุกคนอืมสองดอกเลย
เดี๋ยวเก็บอีกเด้อ โอ้ ย อันนี้ สองดอกค่ะ
อีกดอกนั่นนำนะคะ
นี่ค่ะ
ในป่าธรรมชาติเฮาก็คือบอกแล้วนะคะ ว่าเห็ดเฮาสิสิออกนี่ดอกสวยงามเลย
สวยมาก นี่ค่ะดอกนึงค่ะทุกคน
เก็บลูกเก็บเก็บ อ่าเก็บเลยเก็บเลยอ่าเห็นบ่นี่แหละอยากให้ทุกคนเขามาเก็บอยู่บ่ต้องเบิ่งแต่ว่าต้องมาคุยกันเพราะว่าเฮาอยู่นี่เฮาก็บ่ว่ากันเห็นบ่เก็บ
นี่
เต็มตะกร้าแล้วเห็นบ่พี่น้อง
จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
ยังเหลืออีกเบิ่งบัดทีนี้เดี๋ยวทั้งพี่อีกดูบัดทีนี้เอาเก็บเลย
โอ้ย ทางนี้ก็ต้องย่างแบบว่า
ต้องต้องย่างยอมเด้อ
ย่างหย่องด้วยค่ะ
คันบ่ย่างยอมนี่ถือนั่นเลยเห็นบ่ เก็บเลยพี่น้องเห็นบ่อันนี้คือเห็ดบ้านสวนเฮานี่ออกจังซี่ร่องนี่คือหยังคือร่องน้ำที่มัน
สวยมากค่ะ สวยมากนี่ค่ะ
ซุ่มมันก็เฮ็ดให้เห็ดออกดีเห็นบ่ดอกงามๆเก็บเลยลูกเก็บเลย นี่เก็บเห็ดไข่บ้านสวนจำปาสารได้พี่น้องออกทุกปีออกนานไม่ออกนานอันนี้ได้เดือนกว่าแล้วตั้งแต่
นานมาก
ยี่สิบเอ็ด เมษาออกมาจนวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนานี่นะช่วงเห็ดออกหลายก็คือหนึ่งมิถุนานี่นะพี่น้องช่วงปลายเดือน พฤษภาเข้าหาต้นเดือนอ่ามิถุนาเบิ้งพี่น้องเห็นบ่
อื ม
ดอกสวยงามบ่บ่ได้ห่างกันได้พี่น้องเห็นบ่ดอกงามๆเลยนะคะ เก็บเลยโอ
เกิดแป๊บเดียว้
ยบันดอกงามแต่
ยางข้าวเดียวค่ะนี่ดอกเห็ดจังใดจังเกิด
<laughs> ข้าวเดียวเต็มเลย
ต่อกันกระดอ
มันเกิดจังซี่ล่ะนี่ผู้ละคนว่าเอาเฮ็ดเจ้ามันแม่นออกอีหลีอยู่บ่มื้อนี้เอาลูกมาการันตีเลยว่าออกอีหลีเฮาบ่ได้สร้างคอนเทนต์เห็นบ่เก็บไปได้ทุกดอกเลยนะคะ เก็บเลยเก็บเลย
ออกอีหลีค่ะทุกคนออกอีหลีพูดน่ะ
<laughs> ออกอีหลี เต็มตะกร้าแล้ว
เต็มตะกร้าแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ยังยังอีกเยอะนะคะยังอีกเยอะไปเก็บต่อเฮา นี่คันเฮาได้เคลียร์ก็ล่มเลยเห็นบ่นี่ล่ะอันนี้คือเฮาอาจจะเป็นเฮาเหยียบแล้วก็ได้พี่น้องคันเฮาได้เคลียร์นี่จะล่มเลยเด้เฮ็ดนี่คันได้ต้องแล้วดอกบ่ใหญ่อันนี้ปลาม่วงพี่น้องปลาม่วงนี่มันจะออกหลายอยู่แล้วนี่อันนี้
เออดอกนี้บ่เห็น อ๋อ นี่ไงหนู
นี่นี่เห็นบ่ เห็นบ่เฮ็ดนี่สิออกตลอดแม่นบ่
โมเมน โอ้ยญาติกันกับคือกือกันเด้อ
กิ้งกือบ่
แมนค่ะกิ้งกือ
อ่ากิ้งกือเป็นอาหารเมื่อกี้นี่กะทางที่ตะบันออกญาติกับหอยเดือพี่น้องอันนี้กับกิ้งกือนะคะ
นี่นะ นี่ กิ้งกือตัวบักใหญ่นี่เรากำลังกินนี่นี่
เออเห็นบ่ เห็นบ่เบิ่งกันนะโอ้ยเห็นบ่พี่น้องเออเห็นบ่พูดละเอาเอามาเป็นยังแบ่งกันกินแบ่งกันกินกับกิ้งกืออ่าไปเฮาเข้าไปในป่าบัดที่นี่เบิ่งพี่น้องพาลูกเต่ามา
นะกิ้งกือตัวบักใหญ่ค่ะ เรากำลังกิน อ้าวน้องต้องเห็นไหมน้องต้องเห็นเห็ดไหม
เห็นไหมลูกเห็นเห็ดไหม
เห็นเห็ดไหม
อ่าเห็นเห็ดไหมเก็บเลยลูกเก็บเลยเก็บดีๆอย่าให้มันหักลูกเก็บเลย
เก็บค่อยๆ
อ่าเอ้ยหลานสาวข่อยเก็บเห็ดพี่น้องเออไปมาหาต่อลูกโน่นโน่นเห็นไหมขาวอากลากอยู่ผุนลูกเห็นไหมเห็นไหมไปเลยไปเลยไปเก็บเลยระวังระวังมันมีไอ้ต้นก็หวายด้วยนะอุ้ยหลานข่อยเห็นดอกเห็ดสวยงามไหมลูกสวยงามเลยดูดูดูหลานสาวเห็นดอกเห็ดพี่น้อง
โอเคค่ะ โอเค
โอ้โหเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยอ่ะเก็บเลยลูกเก็บเลยดอกเล็กดอกไม่เล็กเอาเลยฮะมันสูงบ่ลูกเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลยอืมมันสูงเอาเลยโอเคเลยสูงอ่าอ่ามันดอกมันเป็นช้ำๆนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
อันนั้นดอกเล็ก เก็บเลยเหรอคะ มันหน่อย อ๋อมันสูง อืม โอ้โหนั่นไงมันล้มแล้ว
เห็นดอกสวยไหมคะเห็นดอกสวยไหมเก็บเลยค่ะเก็บเลยพี่น้องเฮ็ดไข่บ้านสวนเฮาออกกลางเดินโอ้โหเก่งจังเลยเก็บได้ด้วยลูกเก็บได้ด้วยอ่ะดอกนี้เป็นยังไงลูกดอกนี้ก็เอาไปเลยก็ได้อ่ะเอาเลยค่ะเอาเลยฮะเออเก็บเลยค่ะเก็บเลยพี่น้องเฮ็ดเฮาออกมันออกเป็นจุ่มเป็นบอนบ่ได้อ่าหาบ่ได้ยากพร้อมบ่ฮกพร้อมพี่น้องบ่ฮกพร้อมเด็กน้อยเข้ามาก็ได้พี่น้องเบิ่งพี่น้องนี่เด็กน้อยก็เข้ามาได้เพราะว่ามันบ่ได้ฮกกระดอพี่น้องนะคะแต่ส่วนมากค่ะว้ายเหยียบไหมลูกเหยียบเห็ดไหมเหยียบเห็ดไหมอ้าวเก็บเลยค่ะเก็บเลยสวยไหมคะทุกคนนี่แหละคือหาอ้อมโพนพี่น้องเห็ดเฮาจะออกอ้อมโพนเลยนะคะมื้อนี้ลูกสาวเอาสิลูกเก็บสิเลยเก็บเลยลูกเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยค่ะเก็บเลยค่ะอุ้ยเบิ่งลูกหลานข่อยสะอ่อนเห็ด
ค่อยๆเก็บลูก โอ้โห เก่งเก่ง ไม่อย่าพึ่งนะน้องต้อมอย่าพึ่งนะ
<laughs> ล่มเสียเลย <laughs> ได้ไหมลูกเก็บได้ไหม
ได้ไหม
โอเคเลยโอ้ยหลานข่อยเก็บเห็ดพี่น้อง
เก่งจังเลยว่ามันหยาดกันกับกิน
อันนี้คือเห็ดบานสวน <laughs> กิ้งกือกินพี่น้องกิ้งกือกินเอาสนุกสนานเก็บเห็ดไปคู่สาลูกมีปลาหวายนี่ล่ะคันลูกหลานมากกับคันบ่ได้ใส่โอบก็ต้องระวังก็สิบ่พายางเขาทางปลาหวายพี่น้องก็สิพาขึ้นไปทางที่มันยางสะดวกค่ะ
คุณยายทำไมตามตูด
พี่น้อง พาลูกหลานเขามาหาเห็ดมาเบิ่งคู่สาบัดที่นี่อ่าดอกไหนสมควรเก็บดอกไหนไม่สมเกียรติสมควรดอกนี้จงไปก่อนเนาะดอกนี้เนาะโอ้
โอ้โห โอ้ปอดูเบิง
นี่ดอกนี้จงไปก่อน
ดูดูสิดูมันออกนี้
ดอกนี้ก็จงไว้ก่อนเนาะมันดอกสวยดอกสวยเอาไป
เออจงไว้ห้ามเก็บอันนั้นก็จงไว้ก่อนห้ามเก็บนะลูก
จงไว้ก่อน <laughs> จะไปต้องแล้วลูกเอามามา
ห้ามไปใกล้มัน
อ่าดอกที่เขาจงไว้จะฟอไปไต่ไก่มันพี่น้องออกหลายเห็ดคู่สานะนะดอกนี้ดอกนี้บานแล้วนี่ลูกมาใครจะเก็บนี่ดอกนี้บานแล้วนี่
เดี๋ยวแพทย์ไปเก็บเองเดี๋ยวหนูสิตกคู่สา
อ่ะ เออ <laughs> มามามาเอามาเก็บมาเก็บเก็บดอกที่มันบานแล้ว
เก็บ
เดี๋ยวสิพาไปอีกดอกจุ่มนั่นอีกแป๊บเดียวก็เสร็จลูกอืม
เก็บไม่เป็น
อ่าเห็นไหม
อ๋อ ดอกนี้บานแล้ว
เดี๋ยวหัก
หืม
นี่ค่ะ คุณแม่มีอีกดอกหนึ่งค่ะ
ดูไหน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 
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ยเห็นไหมนั่นมันจะไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องเห็นบอนี่ใบไม้มันหนาทุกคนใบไม้นี่บอกให้เลยว่าหนาคักเลยนะคะโอเคเลยดีบ่ดีต้องเคลียร์พร้อมคันบ่เคลียร์นี่จะบ่เห็นเด้อ่าคันบ่เคลียร์นี่บ่นั่นมันเลยแต่ว่านี่ล่ะพ่อหาเป็นหยังพ่อจังบ่ได้พ่อบ่ถือไม้ไปไปต่อได้ยินหลานชายบอกว่าเจออีกแล้ว <coughs> เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วโอ้เยอะเลยใช่ไหมลูก
โอ้ยก็ไปซะเยอะเลยลูก
เยอะเลยใช่ไหมครับนั่นแหละเห็ดมันออกอย่างนี้แหละลูกเออเห็นไหมเห็นไหมดอกสวยด้วยโอ้ยดอกใหญ่ด้วยเห็นไหม
เดี๋ยวเอาเอา
เอออีลาลูกลาเจ้าลงไปอีลามาให้แม่ลงไปอย่างเดียวลูกเห็นไหมเห็นไหมคะสวยไหมนี่เห็นเลย
เดี๋ยวเอางั้นจะเอาเอง นี่ไง โอ้ย
โอ้ เห็นอีกนอน <laughs> สวยสวยเออเอาเลยเอาเลยเอาเลยมันดอก
นี่ค่ะ ดอกนี้เราจะเอานะคะ
ต้องอยู่ไหน
เล็กเอาเลย
โอ้ยคือกินหมดแล้ว
เออ
อยู่ไหนอีกอัน
สวย นั่นไงสามดอกนู่นทั้งโน้นอีกโน่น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 อีกอ้าวเก็บเลยเก็บ
ขาดไหม
อยู่ไหนวะ
เลย โน่นไง
ดอก
อ๋อ
โน่นไงเออนั่นไงนั่นไงเก็บเลยค่ะเก็บเลยดอกสวยงามดอกไงพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ดอกใหญ่มาก
<laughs> ดอกใหญ่มากเลย
โอ้ยเต็มตะกร้า
โน่นโน่นโน่นตัวโน้นอีกตัวโน้นอีกดอกนั้นก็เอาเลยเออดอกนั้นก็ย่าก็ว่าเอาได้เลยลูกยายบอกนั่นไงเอาเลยเห็นไหม
เธออีกแล้ว
เห็ดเท่าสวยงามนะคะโอ้ยกิ้งกือกินไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออกิ้งกือกินกิ้งกือเพิ่นมักจะกินคือหยังคือลำต้นพี่น้องลำต้นลำดอกเนาะเออสวยไหมลูกสวยไหมหืมเอาเลยลูกเออดอกสวยไว้เอาไปก่อนใช่ไหมลูกเอาไปก่อนใช่ไหม
ดอกตูมมานี่มาอย่าไปใกล้มัน
<laughs> ดอกตูมเออดอกตูมโอ้ย
เอาไว้ มันยังตัวดำอยู่เลย
โอ้ <laughs> พี่น้อง
มาลูกมา
มาเบิ่งเห็ดตัวดำของหลานหน่อยมันบอกว่าเห็ดยังตัวดำอยู่เลยทุกคนทุกคนว่าตัวดำไหมเอาอย่างนี้คุณย่าให้เก็บเลยยายให้เก็บเลยเก็บไว้ลูกเก็บเลยมันตัวดำตัวดำเหมือนใครเอาให้ได้นะลูกนะอย่าให้มันได้แต่ดอกนะเอาให้ได้นะลูกนะโอ้
เออเห็ดเห็ดยังไม่บาน เก็บไหม เออ อย่าให้มันหักนะเอ อเก่งด้วย
ยสุดยอดเลยสุดยอดมากเลยค่ะผู้ไอ้ผู้ไม่ใช่ไก่มันเขี่ยแล้วลูกเห็นไหมไอ้ว่าทำไมดอกเห็ดดอกนี้หักว่าจันว่ามามาดูสิมันหักทำไม
ไก่เขีย อ๋อ
สงสัยจะมีอะไรมาเขี่ยมันหรือเปล่าเห็นต้นมันไหม
สงสัยไก่มาเขี่ยก่อนเรา
อ้าวเก็บเลยลูกหักแล้วอ้าว
โอเค
หนูน้อยเก็บเลยได้ง่ายๆเลยลูกเห็นไหมสวยเหมือนเดิมหักแล้วก็สวยค่ะไปเห็นบ่พี่น้องเต็มตะกร้าอีกแล้วเห็นบ่นี่มันบ่แม่นหน่อยได้เฮ็ดบ้านสวนเฮาเก็บทุกวันได้ทุกวันวันละหนึ่งตะกร้าย่างกี่ไร่ก็สองกิโลขึ้นนะคะทุกคนเก็บแต่ละมือเนาะพ่นนี่โอ้นะ
นี่ค่ะดอกสวย
ว้ายเอาเลยค่ะพอมือว่านนี่อยู่นี่เจ็ดแปดดอกค่ะทุกคนมือว่านนี่เจ็ดแปดดอกดอกแถวนี้
โอ้ยดอกบักสวยเลย คันบานนี้แห้งสิ
ดอกนี้ถ้าออกเนี่ยจะดอกสวยดอกใหญ่ดอกงามมากเลยนี่คือคือคือมันเป็นหม่องเด้
ใหญ่งาม เออดอกสวยดอกใหญ่เลยนะนี่ ดูจากฐานเขาแล้วเขาน่าจะเป็นดอกใหญ่มากถ้าเขาบานนะคะทุกคน
อ่า อ่า มันเป็นมันเป็นเป็นกลุ่มเลยแถวนี้ดอกจะจะดอกใหญ่เพราะว่าอยู่ใกล้ต้นสาดใหญ่พี่น้องใกล้ต้นใหญ่ต้นไม้ใหญ่ๆเฮ็ดจะดอกใหญ่ดอกสวยคือประมาณนี้เลยนะคะอ่าเก็บไปเลยทุกหม่องเลยสวยใหญ่เลยดูดูทุกคนขนาดเท่าพันเลยเห็นไหมดอกสวยเหมือนเดิมเห็นบ่พี่น้อง
สวยไหมเอาใส่ลูกเอาใส่ ไม่ไงเห็ดจะดอกใหญ่เนาะ
อุ้ยเบิ่งเห็ดดอกแน่นี่เต็มตะกร้าอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้นี่แหละเห็ดบ้านสวนเก็บทุกวันได้ทุกวัน
สวยค่ะพี่น้อง โอ้ยขายาวขาใหญ่ด้วยค่ะ
<laughs>
ยา
แม่แพท
ขายาวขาใหญ่ด้วยค่ะ
โอ้ดอกนั้นเอาไว้ก่อนลูกดอกนั้นมันดอกเล็กเราเก็บมาแล้วค่ะดอกนั้นมันดอกเล็กอยู่นะคะเห็นไหมพี่น้องขนาดเฮาย่างผ่านแล้วนี่คันบ่หลายตาบ่เห็นเด้อเห็ดมันแม่นธรรมดา
ไม่เอาลูกไม่เอาอย่าไปอย่าไปใกล้มัน
เบิ่งพี่น้องเคลียร์ปั๊บ <laughs> เคลียร์ปั๊บหล่นปั๊บเลยทุกคนดูดูดูนี่แหละเฮามันใบไม้มันหนาหล่นเลยค่ะหล่นเลย <laughs> เก็บแบบไม่ลำบากเลยเคลียร์ปั๊บก็เห็นโลดนะคะทุกคน
หล่นเลยค่ะ ไม่ได้เก็บยาก
ว้ายบ่ได้เด้อเมื่อกี้นี่เอาสร้างเถาะบ่ได้ว่าเมื่อกี้นี่ดอกเมื่อกี้นี่อ้าวเก็บแล้วเก็บ <laughs> เบิ่งสนุกสนานลูกหลานมาเก็บเห็ดซอยมื้อนี้พี่น้องเห็นบ่ <laughs> มาลูกมามามาเข้าบ้านสวนเลยเลยเห็ดดอกสวยพี่น้องงามทุกมือนะคะจังมือว่านี่ก็บ่มีฝนมือก่อนก็บ่มีฝนมื้อนี้ก็บ่มีฝนแต่ว่าหมองที่มันแห้งเพิ่นก็ค่อยหยุดออกพี่น้องแต่ว่าหมองมันซุ่มมันมีอยู่แล้วมันก็ออกเบิ่งนะไหนไหนดูสิ
นี่ค่ะผลผลิตของเราเต็มตะกร้าค่ะทุกคน
เต็มตะกร้าเลยดูเลยป๊าดมื้อนี้บ่ได้หลายกว่าทุกมื้อบ่
หลากหลาย
<laughs> สวยงามมากเลยค่ะไป มาเบิ่งลูกสาวว่าสะอ่อนหลายดอกสวยเออแต่ละดอกไม่ใช่ธรรมดาเบิ่งเลยค่ะทุกคนอันนี้คือดอกสวยๆเลยนะคะมื้อนี้เนี่ยลืมสั่งเบิ่งบ่ได้จักกิโลนะคะก็น่าจะได้สองขึ้นนะอ้าวสวยงามค่ะเห็ดบ้านสวนเรานะคะ